ใครรู้จักหนังเรื่องนี้บ้างคะ
คุณอย่าเที่ยวเอาคำพูดนี้ไปพูดกับใครนะ ถ้าคุณไม่รู้จักมันจริง
หนังเรื่องนี้คือหนังโซ่เวรีนะ ดูได้ในช่อง 7 กฎหมายเลข 35 นะ ทุกวันจันทร์อังคารเวลา 2 ทุ่มครึ่ง มาดูได้เลยนะ สนุกมาก
แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นมันคือความรักนะพี่จักร
ฉันคนนี้ไม่มีน้ำตา แต่ข้างในหัวใจเจ็บที่รักตอนนี้